โอ้ ปีศาจแดงแมนยูครับยังไม่ฟื้นจริงๆครับโอ้โหคอบบี้ไมนูแจกอีกเกมรุกแมนยูกากไม่เลิกนะครับโอ้โหล่าสุดแพ้กับเวสต์แฮมหมดรูปครับสองประตูต่อศูนย์นะครับ ปีศาจแดงแมนยูครับยังแก้ไม่ตกกับปัญหาเดิมๆครับเกมรุกขาดประสิทธิภาพนอกจากทำประตูไม่ได้แล้วยังโดนขุนค้อนเวสต์แฮมถลุงกลับบ้านไปอีก สองศูนย์ จากความยอดเยี่ยมของจารอดโบเว่นนาทีที่เจ็ดสิบสองครับแล้วก็โมเมสคูดูสลงโทษความผิดพลาดของเจ้าหนูคอบบี้ไมนูนาทีที่เจ็ดสิบแปดส่งผลให้เวสต์แฮมขึ้นมาอยู่อันดับหกส่วนแมนยูครับตกลงมาอยู่อันดับแปดนะครับอื้อหือเป็นอะไรที่ไม่คาดคิดครับว่าจะโดนขนาดนี้สำหรับแมนยูนะครับ เวสต์แฮมออกสตาร์ทครองบอลเหนือกว่าและได้ลุ้นขึ้นนำทันทีจากลูกยิงไกลนอกกรอบของเอเมอร์สันแต่โอนาน่าไม่พลาดครับตามมาปัดทิ้งได้ทันที สิบนาทีผ่านไปครับแมนยูเริ่มครองบอลตอบโต้เจ้าถิ่นได้ดีขึ้นแมนยูตั้งหลักได้แล้วครับหลังโดนกดอยู่พักใหญ่นะครับ มาถึงตอนนี้ครับเป็นแมนยูที่ครองบอลได้มากกว่าแต่เวสต์แฮมอันตรายในการโต้กลับเร็วเหมือนกันนะครับอ่ามีจังหวะที่แมนยูเซตบอลขึ้นมาอย่างสวยครับแต่จังหวะสุดท้ายลูกครอสเรียดของอันโทนี่เนี่ยวิ่งผ่านหน้าปากประตูไม่มีใครตามเข้าฮอสได้ทันเลยกลับมาเล่นในครึ่งหลังเวสต์แฮมมาด้วยความคึกคักใหญ่เลยครับได้ลุ้นประตูเลยแต่ยังไม่ดีพอที่จะเอาชนะเกมรับของแมนยูนะครับ จากลูกเตะมุมของโบเว่นเนี่ยเกรงคอมงเน้นๆแต่โอนาน่าก็โอ้โหไวมากๆนะครับปัดบอลที่กำลังจะเสียบคานออกไปได้อย่างทันหวุดหวิดเลยครับ แมนยูต้องแก้เกมครับถอดเอาฮอยลุนออกและส่งแรดฟอร์ดเพิ่มความหวือหวาให้กับเกมรุก โอ้โหแล้วแมนยูครับเซตบอลอย่างอย่างสวยเลยแหละครับไปจบที่ลุคชอครอสเลียทางซ้ายกานาโชกำลังจะได้เข้าฮอสแต่อาซูมาเนี่ยยอดเยี่ยมกว่านะครับทิ้งตัวเคลียร์บอลทิ้งได้ทัน เวสต์แฮมครับมาปลดล็อกได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากโบเว่นครับประสานงานกับปาเกต้ารับบอลที่ยกข้ามแนวรับหลุดเดียวยิงปฏิเซฟของโอนาน่าแต่ลูกกระดอนมาโดนตัวเข้าไปซ้ำดาบสองแล้วเข้าประตูไปเลยครับ สกอร์เนี่ยมาขยับเป็น สองศูนย์ จากความผิดพลาดของคอบบี้ไมนูครับจากบอลพลาดจังหวะกำลังบิวอัพคูโดสเนี่ยได้บอลประสานงานกับปาเกต้าอีกละ รับบอลแทงทะลุช่องหลุดเข้าไปลงโทษผู้มาเยือนด้วยลูกยิงแบบสุดคมเลยนะครับอือหือ แมนยูพยายามแก้ประตูคืนแต่ไม่มีความเด็ดขาดครับครบ เก้าสิบ นาทีครับบวกทดเจ็บอีก หก นาทีเวสต์แฮมเปิดบ้านถล่มเออขออภัยโค่นละกันนะครับเปิดบ้านเฉือนโค่นแมนยูไป สอง ประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ ต้องบอกเลยนะครับว่าโอ้โหแมนยูตอนนี้ครับ ยังไม่ฟื้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนฟอร์มจะดีแต่กลับมาฝืดอีกนะครับ โอ้เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะไม่ make sense เลยนะต้องบอกอย่างนี้ครับโอ้ไปโดนเวสต์แฮม สองศูนย์ แล้วอันดับของตัวเองก็ร่วงลงไปอีกครับ แถมไม่พอที่ผ่านมาก็ตกรอบกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปนะครับโอ้แมนยูปีศาจแดงตอนนี้ครับอ่วมจัดๆเลยนะครับอังเดรโอนาน่าครับเดือดตุงตอนนี้ครับกุมขมับแน่ๆนะ โอ้นั่นเลยครับปีศาจแดงแมนยูทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับฟอร์มของแมนยูในตอนนี้ ไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ครับสำหรับ เอริกเทนฮากนะครับโอ้ถือว่าโดนวิจารณ์แน่ครับหลังเกมเดี๋ยวมีประเด็นมายาวๆเลยนะสำหรับคู่นี้นะครับ โอ้ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าแมนยูจะโดนนะครับ สองศูนย์ ขณะที่ครองเกมเหนือกว่านะในครึ่งแรกนะครับแต่จบไม่ลงนะครับแต่กลายเป็นครึ่งหลังเนี่ย เวสต์แฮมครับบุกและบิวอัพและความเฉียบคมของเวสต์แฮมเนี่ยดีกว่าเยอะเลยนะครับ จนโบเว่นเนี่ยได้ก่อนนะครับแล้วตามมาตามด้วยโมเมสคูดูสนะครับ นั่นแหละครับต้องมาตามสถานการณ์ของปีศาจแดงแมนยูต่อไปครับว่าหลังจากนี้จะแก้ยังไงนะครับ หล่นไปอยู่อันดับแปดนะครับตอนนี้ครับ สถานการณ์โคม่ามากๆเลย จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมโอ้โห